นี้เนี่ยสืบเนื่องจากทางผู้เสียหายนะครับ ก็ถูกดำเนินคดี ผู้เสียหายเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการปลอมเอกสาร นะครับ เมื่อถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการสอบสวนตามกฎหมาย แล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องไป เมื่อสั่งฟ้องเนี่ยก็ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการนะครับ พนักงานอัยการ ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหารายนี้เนี่ยฮะ ก็เมื่อรับสำนวนแล้วท่านก็ เรียกรับเงินจาก ทางผู้เสียหายนะครับจำนวน 250,000 บาท นะครับ เพื่อที่จะมา มีคำสั่งไม่ฟ้องนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายก็จ่ายเงินไปทั้งหมด 50,000 บาทก่อนนะครับเมื่อจ่าย 50,000 บาทเนี่ยมันมีพยานหลักฐานแล้วนะครับ ก็มาประสานที่ทางสำนักงานปปช สำนักงานปปชก็ประสานกับทาง เจ้าที่ตำรวจปปร่วมกันนะครับ ที่จะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ ซึ่งศาลอาญาทุจริตกลางเนี่ยท่านก็กรุณาออกหมายจับให้นะครับ วันนี้เนี่ยทางผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการนัดกับผู้เสียหายเพื่อจะมาจ่ายเงินส่วน ที่ขาดอยู่นะครับ ก็คือผู้เสียหายก็ยังหาเงินมาให้ไม่ได้นะครับ หาได้แค่ประมาณ 150,000นะครับ ก็นัดแนะกันนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วผู้เสียหายก็นำเงินไปมอบให้ที่ห้องทำงานของพนักงานอัยการรายนี้นะครับ เมื่อพนักงานอัยการรายนี้รับเงินดังกล่าวแล้วนะครับ ก็ส่งสัญญาณทางผู้เสียหายก็ส่งสัญญาณให้เจ้าที่ตำรวจขึ้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อขึ้นไปแล้วก็พบว่ามีเงินของกลางที่ทางผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ซึ่งรายละเอียดการดำเนินการทั้งหมดนี้นะครับ เราร่วมกันระหว่างปปทนะครับ เจ้าที่ตำรวจก็คือกองบังคับการปปนะครับ แล้วก็ทางเจ้าที่ปปทร่วมกันนะครับ เมื่อมีการตรวจค้นแล้วก็พบว่ามีเงินอยู่150,000 บาทอยู่ในห้องนะครับ ก็ได้นำตัว พนักงานอัยการรายนี้เนี่ยมาดำเนินคดีที่นี่นะฮะตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบปากคำอยู่นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยท่านก็ให้การปฏิเสธอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนก็คงต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไป หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อดำเนินการโดยพนักงานสอบสวนของตำรวจปปแล้วเนี่ย ขั้นตอนของกฎหมายคือ ต้องส่งสำนวนนี้ไปให้คณะกรรมการปปชพิจารณาว่าจะรับไว้ดำเนินการหรือไม่ หรือจะส่งกลับที่พนักงานสอบสวนของปปดำเนินการต่อไปครับ ในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับ
Baby, we found just who we are meant to be in this galaxy.